สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะลูกค้าวันนี้นะคะเอาใจคนรัก Altis นะคะ Toyota Altis ค่ะเป็นเครื่อง 1.6G ปี 2017 นะคะราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะใครนะที่เป็นสาวก Altis สีดำไม่ควรพลาดนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นบอดี้สีดำปี 2017 นะคะเป็นเครื่อง 1.6G ก่อนที่จะไปรับชมนะคะฝากช่องทางการติดต่อแหม่มนิดนึงนะคะเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 ค่ะเบอร์นี้ค่ะลูกค้าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะลูกค้าหรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะรถคันนี้นะคะมีเล่มภาษีพรบครบเลยนะคะและนะคะในส่วนของรถคันนี้นะคะเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดค่ะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ 6กไก่จจาน3791 ค่ะจะเป็นในส่วนของทะเบียนนี้เลยกรุงเทพมหานครนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขานะคะลูกค้าติดเขาเรียกว่าอะไรติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะรถคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะในส่วนของไฟค่ะไฟคันนี้ก็จะเป็นไฟ multi reflector นะคะรถนะคะไม่มีไฟตำหนิไม่ขาดนะคะลูกค้ายังอยู่ในสภาพสวยๆเลยนะคะลูกค้าโครเมียมของเขานี่กระจังหน้านะคะลูกค้า รถเราไม่มีรอยตำหนิขีดข่วนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะในส่วนของยางค่ะยางคันนี้ก็จะเป็นยางเดิมๆเลยนะคะและเป็นแม็กจากโรงงานนะคะลูกค้าในส่วนของสัญลักษณ์เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะคะ VVTi นะคะเดี๋ยวให้ดูเลยโครงสร้างของเขาเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะกระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะรายละเอียดรถค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะรถคันนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะดอกยางนี่คันหลังทางด้านขวานะคะนี่เลยก็ยังดอกยางเต็มๆนะคะเป็นรถบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับนะคะในส่วนของไฟท้ายนะคะไฟท้ายคันนี้ค่ะจะได้เป็นส่วนของไฟท้าย LED ค่ะมีสัญลักษณ์ของ 1.8 ขอโทษค่ะมีสัญลักษณ์ของ 1.6G นะคะลูกค้าสัญลักษณ์ของ Toyota Corolla Altis ด้วยนะคะลูกค้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เราด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ มีไฟทับทิมเรียบร้อยนะคะรายละเอียดรถนะคะสวยทั้งคันรอบคันเลยนะคะไม่มีรอยตำหนินะคะในส่วนของการเติมน้ำมันนะคะจะในส่วนของแก๊สโซฮอล์91 95 รองรับ E20 E85 แล้วนะคะเรามาดูกันต่อนิดนึงในส่วนของยางค่ะยางคันนี้ก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่เลยนะคะและเป็นแม็กเดิมๆนะคะลูกค้ารถรายละเอียดสวยทั้งคันนะคะลูกค้าใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มสีดำเหลือแค่2คันเท่านั้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนะคะนี่นะคะในส่วนของ หลังคานะคะนี่เลยไม่มีบุบไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะรายละเอียดเป็นรถ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะลูกค้าข้างนี้เหมือนกันกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะสัญลักษณ์เหมือนกันเลย VVTi นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะ รายได้ 16,000 บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ รายได้ 16,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดเลยนะคะ ภายนอกดูกันไปแล้วนะคะ ลูกค้าขออนุญาตพาไปดูภายในรถกันดีกว่าค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ สำหรับภายในรถคันนี้ค่ะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้าเป็นคอนโซลนะคะสีครีมหรือสีเบจตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะลูกค้าในส่วนของน็อตทุกตัวค่ะไม่ขยับเลยยังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่รถเดิม body เดิมๆทั้งคันนะคะเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะคะขออนุญาตนั่งในรถนะปุ่มคันนี้จะเป็นปุ่มนะคะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะพวงมาลัยยังได้เป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะลูกค้าไมล์นะคะอยู่ที่ 160,000 กิโลค่ะเกียร์จะเป็นเกียร์ในส่วนเกียร์ออโต้นะคะจอทัชสกรีนนะคะคอนโซลค่ะเป็นคอนโซลสีดำนะคะภายในของเขานะคะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้แอร์คันนี้ยังได้แอร์อนาล็อกนะคะ ที่วางแก้ว2ใบค่ะ นี่นะคะที่เก็บอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์มีให้ครบเลยนะคะภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะนี่ให้ดูนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะสะอาดนะคะลูกค้าและพร้อมใช้งานนะคะลูกค้าเดี๋ยวนะคะแหม่มจะพาไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะห้องผู้โดยสารค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยค่ะ สำหรับนะคะห้องผู้โดยสารนะคะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเป็นสีเบจหรือสีครีมนะคะตัดกันเลยนะคะลูกค้าภายในอะค่ะเบาะนะคะค่อนเป็นสีครีมนะคะลูกค้าภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยเป็นรถ 1.6G นะคะที่ใครๆก็อยากได้นะคะลูกค้าและในส่วนของนี่ค่ะน็อตเดิมๆ body ทั้งคันเดิมๆทั้งคันเลยนะคะผ้ายางมีให้พร้อมมีให้ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะรายได้ 16,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะเรามาดูกันต่อนิดนึงในส่วนของนะคะที่เก็บสัมภาระนะคะเดี๋ยวให้ดูน็อตค่ะน็อตนี่สองเนี่ยยังอยู่ในสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวามาให้ดูนิดนึงนะคะรถสวยนะคะลูกค้ารถสวยจริงๆใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าที่เก็บอุปกรณ์สัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะแบบซูมให้ดูนี่นะคะลูกค้าเดี๋ยวเปิดดูก่อนว่ามีอะไรให้เราบ้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะในส่วนของยางอะไหล่นะคะเป็นยางอะไหล่นะคะแม่แรงถุงเครื่องมือมีให้พร้อมนะคะซีลทางมะพร้าวยังอยู่ครบค่ะลูกค้า เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะขออนุญาต ห้องเครื่องเนาะว่าห้องเครื่องของเรา เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะลูกค้าแหม่มขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่นะคะ สำหรับนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ค่ะลูกค้าแห้งสนิทเลยนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ลูกค้าในส่วนของรถนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวายังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักคานทั้งสองข้างยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะน็อตทุกตัวนี่แหม่มซูมให้ดูค่ะน็อตทุกตัวไม่ขยับเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ นี่เลยนะคะ Duo VVTi นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ลูกค้าเป็นโครงสร้างเดิมๆ body ทั้งคันนะคะ รถไม่เยิ้มน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้ามอกสติกเกอร์ยังอยู่ครบแบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะคะ ใช้กันยาวๆนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะมอกยังอยู่ครบนะคะ นี่มอกสติกเกอร์มอกนะคะ และนะคะลูกค้าแผ่นกันความร้อนนะคะ ลูกค้ารถสวยจริงๆสำหรับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะรับรถแบบทำการสปาให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าทำความสะอาดสปาให้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Toyota Altis ค่ะ เครื่อง 1.6G ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 400,000 ขอโทษค่ะ 439,000 บาทนะคะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 มีนบุรี กรุงเทพนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะ อย่างที่แหม่มแจ้งไว้เลย 080 403 0163 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะลูกค้าเพียงคุณมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือน 3 เดือนและ statement หลัง 6 เดือนสำหรับพนักงานบริษัทหรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ถ้าลูกค้านะคะที่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ ลูกค้าเพียงแค่คุณมีบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้านค่ะ สลิปเงินเดือนนะคะ หรือใบเขาเรียกว่าอะไรจดทะเบียนพาณิชย์ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะลูกค้ามีสัญญาเช่านะคะ หน้าร้านชัดเจนก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถได้ไหมอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถได้ค่ะลูกค้าเพียงคุณอยู่ที่บ้านนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่ต่างจังหวัดนะคะรถเราการันตีได้เลยนะคะ ว่ารถสวยทุกคันค่ะทุกคันนะคะ ลูกค้าเปิดมาทั้งหมด 22 ปีนะคะ ด้วยแบรนด์ของเพชรยนต์นะคะการันตีได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารให้พร้อมเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ 76 จังหวัดเลยนะคะสำหรับนะคะใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ มาดูรถได้ที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นสำหรับสุดพิเศษของเดือนนี้นะคะ ใครที่มาออกรถกับแหม่มนะคะ1บัตรขอโทษค่ะ1ในส่วนของประกันฉุกเฉินนาน 24 ชั่วโมงนะคะฟรีในส่วนของภาษีพรบนะคะ ฟรีบริการนะคะประกันเครื่องเกียร์นาน 6 เดือนค่ะ น้ำมันนะคะ มูลค่า 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ เพราะมีแค่ 2 คันเหลือ 2 คันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เป็นสีดำที่เหลือจะเป็นสีบรอนซ์เงินทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ฝากนะคะ FC ของแหม่มทุกๆคนนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้า และวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มขออนุญาตลาไปก่อนเลยนะคะ และพบกับแหม่มนะคะ ในคลิปต่อไปว่าแหม่มจะมีรถอะไรมานำเสนอนะคะ ลูกค้าใครอยากให้แหม่มเสนอรถคันไหนนะรีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์มาให้แหม่มได้เลยนะคะ ติดต่อแหม่มได้ตลอดนะคะ เซลล์ใจดีนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้นะคะกราบสวัสดีค่ะ